สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับผม คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผล หวยนะครับผมฮานอยรวมนะครับของวันที่ ของวันที่สิบแปดครับผม พฤษภาคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดครับผม และเป็นการปล่อยต่องวดของช่องเลขนาคราชนะครับของวันที่สิบเก้า พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม เช่นเคยครับผมก่อนไปดูตัวเลขผลสรุปกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube ช่องทางเดียวนะครับผม ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์มากดแชร์มากดติดตามช่องเลขนาคราช และแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ขอทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือมีโชคมีลาภอย่าได้เจ็บอย่าได้จนอย่าได้ต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครเขาครับผมรวยรวยรวยครับผมมาดูตัวเลขผลสรุปกันเลยนะครับ เลขนาคราชฮานอยรวมวันที่สิบแปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด รูดบนล่างเลขนาคราชวางไว้ ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า เมื่อนำตัวเลขทั้งห้าตัวนี้มาประกบ จะได้คู่เจาะดังนี้ สิบคู่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า สี่ ห้า หนึ่ง สาม สี่ สาม หนึ่ง ห้า สาม สี่ สาม ห้าครับ นะครับ คลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปที่สี่เดือนเข้าเดือนที่สี่กับหกวันนะครับที่ นะครับฮานอยรวมไม่เคยหลุดเลยนะครับผม มาดูผลครับผมเฉพาะกิจผลที่ออกนะครับผม สอง หก เจ็ด สอง หก เจ็ด เจ็ด เจ็ดนะครับผม ฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยเฉพาะกิจ ไม่เข้านะครับฮานอยเฉพาะกิจไม่เข้า มาดูกาชาดครับผมผลที่ออกหนึ่งห้าห้าหนึ่งเก้า เข้ารูดห้านะครับผม บนครับ เข้ารูดห้า บนครับ เข้ารูดหนึ่ง ล่างครับผมได้สามเด้งนะครับ ดูต่อครับผมฮานอยพิเศษผลที่ออกศูนย์ สี่ ห้า แปด สอง ครับผม เข้าศูนย์หลักร้อยครับผม เข้าสี่หลักสิบบนครับผม เข้าห้าหลักหน่วยบนครับผมเข้าสามตัวนะครับผมสามตัวแตกนะครับผม สามตัวแตกนะครับผม ศูนย์ สี่ ห้านะครับผม นะครับ ได้สี่เด้งครับผม เข้าตัวเจาะด้วยนะครับผมเข้าตัวเจาะสี่ห้าได้ห้าเด้งนะครับผม ได้ห้าเด้ง ดูต่อครับผม ฮานอยปกติผลที่ออก สาม สอง สอง ล่างออกสอง สองนะครับผม นะครับฮานอยปกติไม่มีนะครับสองเราไม่มีนะครับผม ไปดู วี ไอ พี ครับผลที่ออก สาม สาม สี่ สี่ ห้า ครับผม เข้าลูดบนสามครับ เข้าลูดบนสี่ครับ เข้าตัวเจาะสาม สี่ครับ เข้าลูดล่างสี่ครับ เข้าลูดห้า ล่างครับ เข้าตัวเจาะสี่ห้าครับผม ได้หกเด้งนะครับ ดีใจด้วยนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม สถิติครับ สี่เดือนกับหกวันนะครับ นะครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับผม มาดูเลยครับผมว่าฮานอยรวมเราได้กี่เด้งนะครับ แปด แปดบวกหกเท่ากับสิบสามนะครับ สิบสามเด้งนะครับในห้าฮานอย ก็มาดูต่อครับเลขราชวางอะไรไว้นะครับผมวันที่ สิบเก้านะครับ ครับผม เลขนาคนาคราชนะครับผมฮานอยรวมวันที่สิบเก้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ รูดบนล่างเลขนาคราชวางไว้นะครับเจ็ดแปด นะครับตัววินเจ็ดแปด เก้านะครับ มาอีกแล้วครับลักษณะแบบนี้นะครับผม เลขชนกันนะครับเป็นตัวเบิ้ลอย่างนี้นะครับต้องมาเลขพี่น้องนะครับมาเลขพี่น้องนะครับ นะครับหรือมาเบิ้ลนะครับหรือมาเบิ้ลหรือมาเลขพี่น้องนะครับ นะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิป เข้ามาแล้วต่อเนื่องสี่เดือนกับ เจ็ดวันนะครับผมคลิปนี้นะครับ สี่เดือนกับเจ็ดวันนะครับ นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับตัวเลขมันเบิ้ลนะครับเจ็ดกับแปดซ้ำกันนะครับ เพราะนั้นก็จะมีเจ็ดแปด เจ็ดเจ็ด แปดแปด เจ็ดเก้า แปดเก้านะครับเลขมีอยู่แค่นี้นะครับ เลขราชทำตามสูตรนะครับผมไม่มีนะครับ นะครับไม่มี เขาเรียกอะไรทำตามสูตรมาแบบไหนก็ออกให้ดูแบบนั้นนะครับผมอธิบายให้ฟังแบบนั้นเลยนะครับผม นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าสูตรไม่หลุดนะครับเจ็ดกับแปดนะครับเจ็ดกับแปดมาแน่ๆนะครับ แต่ยังไงนะครับผมสถิติสูตรก็คือสูตรนะครับสถิติก็คือสถิติ นะครับมีเข้ามีหลุดนะครับผม นะครับไม่ใช่เห็นว่าตัวเลขน้อย หรือว่าชนกันนะครับผมแล้วเราจะนะครับ ไว้ใจตัวเลขไว้ใจสถิติไม่ได้ครับผมต้องมีสตินะครับผมเพราะการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนี้นะครับ นะครับ มันมีความเสี่ยงอย่างที่ได้เป็นคำเตือนจริงๆนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับอย่าลืมครับเอาตัวเลขที่มีอยู่นี่ครับเลขห้าตัวที่เลขนาคราชวางไว้ให้นะครับผม นำไปเปรียบเทียบวิเคราะห์ดูกับสำนักอื่นอาจารย์ท่านอื่น นะครับที่เราชื่นชอบหรือกดติดตามท่านอยู่นะครับผม เมื่อปรากฏว่ามันมีเลขตัวใดก็ตามที่มาชนมาเหมือนกันแล้วนะครับผม เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการเสี่ยงในการลงทุนนะครับในการนำไปใช้งานนะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม อย่าลืมทำสถิตินะครับผม เพราะไม่มีสำนักใดอาจารย์ใดรู้ล่วงหน้าว่าจะออกตัวใดนะครับ เพราะฉะนั้นด้วยความหวังดีจากช่องเลขนาคราชนะครับผม ที่พูดอย่างนี้บ่อยๆก็เพื่อเตือนสตินะครับผม นะครับอยากให้ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ได้นำตัวเลขไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแล้วนะครับ ได้มีกำไรกลับมานะครับตามเจตนารมณ์ของ เอฟ ซี เองและก็ของเลขนาคราชนะครับผม ก็นะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับผม แต่เลขราชก็หวังว่าเจ็ดกับแปดต้องมานะครับต้องมานะครับถ้า ตามสูตรจริงๆนะครับสถิติที่เคยมีนะครับผมเน้นไปที่เจ็ดกับแปดครับผมแต่จะมานอยไหนฮานอยไหนไม่ทราบนะครับไม่ทราบ นะครับ ก็ท้ายนี้นะครับผม เอฟ ซี ทุกท่าน ก็เลขราชก็ขอฝาก นะครับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามและแนะนำบอกต่อนะครับช่องเลขราชให้แก่ ช่องด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม นะครับ การติดตามน้อยเพราะการมองเห็นก็จะน้อยนะครับผม เป็นกำลังใจให้แก่ช่องด้วยครับผมขอทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ไม่ขาดมือครับผมรวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ